สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดรูปทรงโพดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ร่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมร่อนดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวแบบนี้เลย ถ้าใครมีกระดาษสีดำก็เอาสีดำมาพับก็ได้นะครับผมจะได้เหมือนโพดำมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคพอเล็งตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเค จากนั้นนะครับผมให้เราเปิดมาแล้วก็มาวางในแนวตั้งแบบนี้เลย โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บ เล็งตรงแล้วก็รีดนะครับผมปึ๊บอีกข้างก็พับเข้ามาเหมือนกันเลย โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการพับหัวลงเลยนะครับพับลงแบบนี้ปึ๊บ นี่นะครับผมเราจะพับสุดด้านบนเลยนะครับก็ทำการรีด เส้นตรงกลางก็จะตรงเหมือนเดิมนะครับผมเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาไม้บรรทัดนะครับผมมาวัดนะครับผม นี่เราจะวัดขึ้นไปนะครับ4 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม1 2 3 4นะครับผม4 เซนติเมตรครึ่งนะครับ นี่ให้เราทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผม เราจะพับเอามุมนี้นะครับผมมาชนกับสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับพับเข้าแบบนี้เลยปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผม โอเค แล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บพยายามรีดให้คมนะครับผมขั้นตอนนี้มันจะได้เนียบนะครับปึ๊บนี่อีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับผมเราก็พับเข้ามามุมชนมุมแบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับผมโอเค ตรงแล้วแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ พยายามรีดให้คมนะครับผมรีดให้เนียบนะครับปึ๊บโอเคพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับอันนี้ลงเลยนะครับผมจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับ พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมปึ๊บ แล้วก็เล็งให้ตรงนะครับ แล้วก็รีดได้เลย นี่จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่เลยก็ทำการรีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บโอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะพับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมพับขึ้นไปล็อกเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ขีดกลางก็ยังตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รีดได้เลย โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับประกบแบบนี้นะครับผมพับเข้าประกบกันเลย ปึ๊บนี่ แล้วเราก็มาเล็งด้านบนให้เท่ากันนะครับปึ๊บ โอเคตรงแล้วเรารีดด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดข้างหลังนะครับผมตรงนี้เลยนะครับเราจะวัด4เซนติเมตรนะครับผม นี่เราจะวัดขึ้นไป4เซนติเมตร1 2 3 4นะครับ นี่4เซนติเมตรให้เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพับตั้งแต่หัวนี่นะครับผมเราจะพับตั้งแต่หัวตรงไปแบบนี้เลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผม โอเคให้เราทำการพับได้เลยนะครับผมนี่ เล็งไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็พับจากหัวเลยนะครับ พับลงมาแบบนี้เลยปึ๊บนี่ เราจะเอาให้หัวแหลมแบบนี้เลยนะครับ เราก็เล็งให้ตรงข้างหลังที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม ปึ๊บนี่เล็งแบบนี้แล้วก็รีดได้เลยนะครับพอตรงแล้วนะครับผม โอเคตรงนี้เรารีดตรงหัวให้ดีหน่อยนะครับผมรีดให้คมเลยนะครับกระดาษตรงหัวค่อนข้างแข็งนะครับผมให้เราใช้แรงนิดนึงนะครับผม ปึ๊บโอเคจากนั้นนะครับผมพลิกกลับด้านมานะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผม ปึ๊บเราก็เล็งด้านบนให้ตรงนะครับ นี่ เล็งให้ตรงกันนะครับผมตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคนะครับผมพอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดขึ้นมาปึ๊บนี่ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราบีบรวบขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับปึ๊บ ในลักษณะนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะวัดจากตรงนี้นะครับผม เราจะวัดเข้ามา4เซนติเมตรเหมือนกันนะครับทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะครับผมปึ๊บนี่แบบนี้เลย โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราเอามาวัดด้านนี้ด้วยนะครับผม4เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่ โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอากรรไกรมาตัดนะครับให้เป็นรูปทรงโพดำนะครับผมนี่เราก็จะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะตัดโค้งเข้าไปนะครับตรงนี้คล้ายๆหัวใจนะครับผม เราจะตัดเข้าไปเหมือนหัวใจนะครับ ปึ๊บนี่เราก็ตัดมาชนตรงนี้นะครับผมเห็นไหม เราจะตัดมาชนตรงนี้นะครับผมเราไม่ต้องตัดสุดให้ชนตรงนี้นะไม่ต้องนะครับผมเราจะเหลือตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็จะตัดตรงนี้นะครับผม ตัดเข้าไปนะครับก็โค้งแบบนี้นะครับผมโค้งเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม เราไม่ต้องตัดโค้งให้ไปถึงเส้นตรงนี้นะครับผมให้เหลือเส้นไว้นิดนึงนะครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเปิดออกมาเลยนะครับปึ๊บแล้วก็รีดมาอีกรอบหนึ่ง โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราทำการเปิดขึ้นมาเลยนะครับปึ๊บนี่โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจรวด A โพดำนะครับผมรูปทรง A โพดำอย่างเท่เลยนะครับผมร่อนดีด้วยนะครับนี่เลยครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผม2ตัวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ